ได้ปัจจัยมาเกิดในตระกูลชาวประมง หัวหน้าเทพบุตรถือปฏิสนธิในเรือนของหัวหน้าชาวประมงเทพบุตรนอกนี้ถือปฏิสนธิในเรือนของชาวประมงนอกนี้ การถือปฏิสนธิและการออกจากท้อง ของมารดาได้มีในวันเดียวกัน ทีนี้พอหลังจากที่คลอดมาแล้วหัวหน้าชาวประมงก็ แสวงหาว่ามีทารกในหมู่บ้านเนี่ยเกิดในวันเดียวกันเนี่ยมีบ้างไหมก็ ได้ยินความที่ทารกเหล่านั้นเกิดแล้วก็สั่งให้ทรัพย์ค่าเลี้ยงดูแก่ชาวประมงเหล่านั้นด้วยตั้งใจว่า พวกทารกนั้นจะเป็นสหายบุตรของเราอยากให้ลูกเป็นหัวหน้านะพ่อแม่ก็ไปเที่ยวจ่ายค่าเลี้ยงดูแก่เด็กๆอื่นๆทั้งหมดจะได้มาเป็นลูกน้องลูกเราอย่างนั้นนะ ทารกเหล่านั้นแม้ทุกคนก็เป็นสหายเล่นฝุ่นร่วมกันได้เป็นผู้เจริญวัยแล้วโดยลำดับบรรดาเด็กเหล่านั้นบุตรหัวหน้าชาวประมงเป็นผู้เยี่ยมโดยยศและโดยอำนาจเนี่ยนะก็ยศก็แปลว่าบริวารมากอำนาจคือพูดแล้วลูกน้องต้องทำตามหมด ทีนี้ฝ่ายพระภิกษุบ้างพระภิกษุกปิละเนี่ยนะ ไม่อยู่ในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งในการนั้นก็มาบังเกิดเป็นปลาในแม่น้ำอจิรวดีมีสีเหมือนทองคำมีปากเหม็นด้วยเศษแห่งวิบาก ก็พวกโจรมาเกิดเป็นลูกชาวประมงพระภิกษุรูปนั้นพ้นมาจากนรกเนี่ยนะมาเกิดเป็นปลาแต่ว่า หนึ่งพุทธันดรเนี่ยนะตกนรกเนี่ย จากนรกมาสู่เดรัจฉาน อยู่มาวันหนึ่งสหายเหล่านั้นปรึกษาว่าพวกเรานี่จักจับปลาจึงถือเอาเครื่องจับสัตว์น้ำมีแหเป็นต้น ทอดไปในแม่น้ำที่นั้นปลานั้นได้เข้าไปสู่ภายในแหของคนเหล่านั้น ชาวประมงทั้งหมดเห็นปลานั้นแล้วก็ได้ส่งเสียงเอ็ดเอิงว่าลูกของพวกเราเมื่อจับปลาครั้งแรกก็จับได้ปลาทองแล้วนะพ่อแม่นี่ดีใจใหญ่เลยนะที่ลูกเก่งมากจับได้ปลาทองมา คราวนี้พระราชาจากพระราชทานทรัพย์แก่เราอย่างเพียงพอ สหายแม่เหล่านั้นก็เอาปลาเนี่ยใส่เรือ ยกเรือขึ้นแล้วก็ไปสู่สำนักพระราชานะจับได้ปลาทองก็เอาปลาแบบเป็นๆหน่อยนะเอาไปให้พระราชาดู พระราชาพอทอดพระเนตรเห็นปลานั้นก็ตรัสว่านั่นอะไรพวกเขาก็กราบทูลว่าปลาพระเจ้าค่ะ พระราชาทอดพระเนตรเห็นปลานี่มีสีเหมือนทองคำก็เลยคิดว่าพระศาสดาคือพระพุทธเจ้าจักทรงทราบเหตุที่ปลานั้นเป็นทองคำอย่างนี้แล้วก็รับสั่งให้คนเนี่ยถือเอาปลา ให้เสด็จไปสู่สำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อปากอันปลาเนี่ยนะพออ้าเท่านั้นอ่ะพระเชตวันทั้งสิ้นได้มีกลิ่นเหม็นเหลือเกินเนี่ยนะ ปลาอ้าปากหน่อยเหม็นทั้งวัดเชตวันน่ะนะบริเวณก็ไม่ใช่เป็นร้อยไร่นะเหม็นตลบไปหมดเลยนะ พระราชาคือพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะนะถามพระศาสดาว่าพระเจ้าข้าเพราะเหตุไรปลาจึงมีสีเหมือนทองคำเพราะเหตุไรกลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่ามหาบพิตรปลานี้ได้เป็นภิกษุชื่อว่ากปิละเป็นพหูสูตรมีบริวารมากในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะเป็นภิกษุในพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ถูกความทยานอยากในลาภครอบงำด่าปริพาท ภิกษุผู้ไม่ถือเอาคำของตนไปด่าผู้ที่มีศีลที่ไม่เชื่อตัวเองอะนะ อย่างพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะให้เสื่อมลง เสร็จแล้วเขาก็บังเกิดในอเวจีด้วยกรรมนั้น บัดนี้ก็เกิดเป็นปลาด้วยเศษแห่งวิบาก ก็เพราะเธอบอกพุทธวจนะกล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าสิ้นกาลนานจึงได้อัตภาพมีสีเหมือนทองคำด้วยผลแห่งกรรมนั้นที่ที่กล่าวพุทธพจน์ สรรเสริญพระพุทธคุณนะทำให้มีสีเหมือนทอง เธอได้เป็นผู้บริพาทคือด่าภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของเธอด้วยผลแห่งกรรมนั้น มหาบพิตรอาตมาจะให้ปลาพูดพระพุทธเจ้าจะให้ปลาพูดเนี่ยนะ พระราชาก็บอกให้พูดเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าถามว่าเจ้าชื่อกปิละหรือปลาก็บอกว่า ข้าพระองค์ชื่อกปิละ เจ้ามาจากไหนบอกมาจากอเวจีมหานรก อ้าวโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหนบอกปรินิพพานแล้วพระเจ้าข้า นางสาธนีมารดาของเจ้าล่ะก็บอกเกิดในนรกเหมือนกันอ้าวน้องสาวตาปนาไปไหนก็เกิดในมหานรกเหมือนกัน แล้วบัดนี้เจ้าจะไปไหน ไปไหนดี ปลากปิละกราบทูลว่าจะไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิมพระเจ้าค่ะ ดังนี้แล้วอันความเดือดร้อนครอบงำเอาศีรษะฟาดเรือทำกาละในทันทีนั่นเองเกิดในนรกแล้ว พอฟังว่าเกิดนรกคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็บอกว่าขนเนี่ยลุกสู้เลยนะกระกโลมาชาติชูชัน พระผู้มีพระภาคตรวจดูวาระจิตของบริษัทผู้ประชุมกันในขณะนั้นก็เลยแสดงธรรมให้สมควรแก่ขณะนั้นพระองค์ก็เลยตรัสกปิลสูตรในสุตตนิบาตพระสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรที่น่าฟังอ่ะนะที่ในสุตตนิบาตชื่อว่ากปิลสูตร ข้อความในธรรมจริยสูตรหรือกปิลสูตรเนี่ยนะ ข้อสามร้อยยี่สิบเอ็ดคัมภีร์คุถกานิกายสุตตนิบาต ฉบับเราก็เล่มสี่สิบเจ็ดนะกล่าวว่า พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวความประพฤติทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระทั้งสองอย่างนี้คือธรรมจริยาและพรหมจริยา ว่าเป็นธรรมะเครื่องอยู่อันสูงสุด ถึงแม้บุคคลออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ถ้าพูดสำนวนเราบอกว่าผู้ที่ออกเป็นบรรพชิตนะการปฏิบัติเป็นธรรมะ การปฏิบัติเป็นพรหมจรรย์นี่ประเสริฐที่สุดสูงสุดก็หมายถึงการประพฤติสุจริตสามทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระนั่นเอง ถ้าบุคคลนั้นเป็นชาติปากกล้า ยินดีแล้วในความเบียดเบียนผู้แสวงหาอยู่คือเบียดเบียนพระอริยะเนี่ยนะ ความเป็นอยู่ของบุคคลนั้นเลวทรามย่อมยังกิเลส ทุลีมีราคะเป็นต้นของตนให้เจริญ ภิกษุผู้ยินดีแล้วในความทะเลาะถูกธรรมะคือโมหะหุ้มห่อแล้วย่อมไม่รู้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วถ้าอวิชชากลุ่มรุมมากๆเนี่ยนะ ถึงเป็นผู้แสดงธรรมะอยู่ก็ไม่เห็นธรรมะเหล่านั้น แม้อันภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักบอกแล้วภิกษุผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อแล้วทำตนที่อบรมแล้วให้ลำบากอยู่ก็ทำพระอริยะให้เดือดร้อนเนี่ย ย่อมไม่รู้ความเศร้าหมองย่อมไม่รู้ทางอันให้ถึงนรก เมื่อไม่รู้ก็เข้าถึงวินิบาตจากครรภ์เข้าถึงครรภ์ จากที่มืดเข้าถึงที่มืด ภิกษุผู้เช่นนั้นแลละไปแล้วย่อมเข้าถึงความทุกข์ ก็บุคคลใดผู้มีการงานเศร้าหมองเห็นปานนี้ตลอดกาลนานพึงเป็นผู้เต็มไปด้วยบาปเหมือนหลุมคูถที่เต็มอยู่นานปีพึงเป็นหลุมเต็มด้วยคูถฉะนั้น บุคคลนั้นเป็นผู้มีกิเลสเครื่องยียวนหมดจดได้โดยยากดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงรู้จักบุคคลผู้อาศัยเรือนผู้มีความปรารถนาลามก มีความดำริลามกผู้มีอาจาระและโคจรลามกเห็นปานนี้ เธอทั้งปวงพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกันเว้นบุคคลนั้นเสีย จงกำจัดบุคคลผู้เป็นเพียงดังแกลบ จงฆ่าบุคคลผู้เป็นดังหยากเยื่อออกไปเสีย แต่นั้นจงขบบุคคลผู้รีบไม่ใช่สมณะแต่มีความสำคัญว่าเป็นสมณะไปเสีย ครั้นกำจัดบุคคลผู้มีความปรารถนาลามกมีอาจาระและโคจรลามกออกไปแล้ว เธอทั้งหลายผู้บริสุทธิ์แล้ว มีความเคารพกันและกัน จงสำเร็จการอยู่ร่วมด้วยบุคคลผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายแต่นั้นเธอทั้งหลายผู้พร้อมเพรียงกัน มีปัญญาเครื่องรักษาตนจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อันนี้ก็เป็นพุทธพจน์หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นพระองค์ก็ตรัสพระพุทธพจน์นี้ขึ้น อรรถกถาอธิบายว่าการประพฤติธรรมะมีกายสุจริตเป็นต้นชื่อว่าธรรมจริยังในพระคาถานั้น มัคคพรหมจรรย์ชื่อว่าพรหมจริยังนะการประพฤติเป็นธรรมการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย เป็นธรรมะที่สูงสุด อธิบายว่าพระอริยะทั้งหลายกล่าวถึงการประพฤติสุจริตทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระแม้ทั้งสองนี้ว่าเป็นสมบัติสูงสุดเพราะยังสัตว์ให้ประสบความสุขในสวรรค์และนิพพาน อธิบายว่ารัตนะอันอุดมคือรัตนะที่ไม่ทั่วไปแก่ชนทั้งหลายมีพระราชาเป็นต้น เพราะรัตนะนั้นที่สามารถติดตามชนทั้งหลายผู้สั่งสมบุญไว้แล้วชื่อว่าวสุตตมะ พูดถึงการประพฤติอย่างนี้แหละประเสริฐที่สุดสูงที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงว่าการปฏิบัติชอบเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของคฤหัสถ์และบรรพชิตได้ คือถึงจะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นนักบวชก็ตามการประพฤติดีประพฤติถูกต้องเท่านั้นแหละจึงจะประเสริฐที่สุดดีที่สุด บัดนี้เมื่อจะทรงติเตียนภิกษุชื่อกปิละหรือภิกษุผู้เช่นนั้นเหล่าอื่น ด้วยแสดงความไม่มีสาระในการบรรพชาคือไม่ได้สาระอะไรเลยจากการบวชว่า ก็ผู้ใดผู้หนึ่งสละเพศคฤหัสถ์ถ้าแม้บวชด้วยการบวชไม่มีเรือนจากเรือน เข้าถึงเหตุสักว่าปลงผมและการนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดเป็นต้นก็คือโกนผม นุ่งห่มผ้ากาสาวะนะผ้าย้อมน้ำฝาดเฉยๆถ้าหากว่าเป็นคนปากกล้าคือพูดคำหยาบยินดีในการเบียดเบียนเพราะพอใจในการเบียดเบียนอันมีประการต่างๆเป็นประดุจเนื้อร้ายเพราะเป็นผู้เช่นกับเนื้อร้ายไม่มีหิริและโอตตัปปะกลายเป็นคนดุเป็นคนหยาบด่าคนมีศีลมีธรรมหมดอ่ะนะด่าคนดีๆหมดอ่ะนะเหลือไว้แต่พวกบาปบาปด้วยกันเป็นบริวารนะ บทว่าชีวิตังตัสสะปาปิโยความว่าชีวิตของบุคคลนั้นคือผู้เห็นปานั้นเป็นบาปยิ่งคือเลวยิ่งนะปาปิโยนี่บอกว่าเลวมากกว่ากัน ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะทำธุลีมีประการต่างๆมีราคะเป็นต้นของตนให้เจริญขึ้นด้วยการปฏิบัตินี้ ก็ชีวิตของบุคคลนั้นเป็นชีวิตที่ชั่ว ด้วยเหตุนี้อย่างเดียวเท่านั้นก็หาไม่ได้โดยที่แท้บุคคลเห็นปานี้ นี้ได้แก่ภิกษุที่ยินดีในการทะเลาะเพราะเป็นคนมีปากจัด ถูกโมหะธรรมเนี่ยรึงรัดแล้วเพราะถึงความงมงายในการที่จะรู้แจ้งถึงอรรถแห่งสุภาษิตก็คือไม่เข้าใจคำสอนเลยนะ ย่อมไม่ทราบชัดแม้ซึ่งถ้อยคำที่ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักกล่าวแล้วคนมีศีลมาตักเตือนก็ไม่เชื่อโดยในเป็นต้นว่าท่านกปิละผู้มีอายุท่านอย่าได้พูดอย่างนี้เนี่ยนะพูดผิดศีลผิดธรรมคนอื่นมาเตือนก็ก็ไม่ฟังละใครห้ามก็ไม่ยอม ก็เลยจงยึดถือเรื่องนั้นโดยปริยายนี้ว่าไม่รู้จักพระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้คือไม่รู้จักพระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแล้ว แม้ตนจะกล่าวอยู่โดยประการต่างๆแม้เมื่อเป็นอย่างนั้นชีวิตของภิกษุนั้นก็ชื่อว่าเป็นชีวิตที่ชั่ว คือกล่าวคำสอนอยู่แต่ไม่ได้มีความเข้าใจในคำสอนเลยกลับทำบาปมากขึ้นมากขึ้นตำหนิคนอื่นมากขึ้นด่าคนอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะด่าคนมีศีลทั้งหลายเนี่ยนะ ใครที่ทุศีลแต่มาเป็นบริวารของเราไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะ ครั้งนั้นภิกษุเห็นปานนี้นั้นเพราะเหตุที่ตนพอใจในการเบียดเบียน เมื่อเบียดเบียนอยู่ซึ่งตนที่อบรมคือเบียดเบียนอยู่ซึ่งพระขีณาสพผู้มีตนอันอบรมแล้วคือเบียดเบียนพระอรหันต์มีพระโสธนะเถระเป็นต้น เบียดเบียนพี่ชายว่า ท่านเนี่ยบวชเมื่อแก่เฒ่าไม่รู้พระวินัยไม่รู้พระสูตรไม่รู้พระอภิธรรมตำหนิพระอริยะใหญ่เลยนะว่าบวชอายุมากแล้วเรียนก็ไม่มากจะรู้อะไรไงนะก็ตำหนิใหญ่เลยนะเสร็จแล้วตัวเองก็กล่าวบิดเบือนคำสอนไปเรื่อยไปเรื่อย บทว่า อวิชชายะปุรักขโตความว่าผู้ถูกอวิชชามีการปกปิดโทษเป็นต้น อวิชชาเนี่ยนะลักษณะของเขาก็คือ อ่าเขาบอกว่าได้สิ่งที่ไม่ควรได้ ไม่ได้สิ่งที่ควรได้ ได้สิ่งที่ไม่ควรได้คือได้ทุจริตสามอย่างที่ไม่ควรได้ ส่วนสุจริตสามอย่างควรได้มากอวิชชาเนี่ยทำให้ไม่ได้อันนี้นี่ลักษณะของอวิชชาเป็นอย่างนั้นนะคนที่มีอวิชชาเนี่ยนะถึงว่าเบื้องหลังจะรู้อะไรมามากมายขนาดไหนก็ตามถ้าไม่ได้สุจริตสามที่ควรได้อย่างนี้ชื่อว่าอวิชชา ไปได้ทุจริตสามอย่าง ไอ้อย่างนี้แหละเรียกว่าอวิชชาละ เพราะฉะนั้นไปเบียดเบียนพระอริยะแล้วเนี่ยนะจึงไม่รู้จักสังกิเลสโดยพิฆาตจิตในปัจจุบันอันเป็นไปแล้ว ทำลายจิตตัวเองก่อนนะนะทำลายจิตตัวเองด้วยการไปเบียดเบียนพระอริยะ โดยการเบียดเบียนตนที่อบรมแล้วของบรรพชิตที่เหลือทั้งหลายและไม่รู้จักทางที่จะไปสู่นรกไอ้จิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลอันนั้นน่ะเป็นทางไปสู่นรกโดยกระทำตนให้เข้าถึงนรกต่อไป เมื่อไม่รู้ก็เข้าถึงวินิบาตอันต่างโดยอบายสี่เป็นต้นโดยทางนั้นนะนะนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน และในวินิบาตนั้นเข้าสู่ครรภ์จากครรภ์หมายความว่าจากท้องสู่ท้องจากท้องสู่ท้องไปเรื่อยนะจากท้องสัตว์นี้ไปถึงท้องสัตว์นั้นอ่ะเช่นจากท้องปลาไปเกิดในท้องมดอย่างเงี้ยก็ก็จากท้องสู่ท้องอยู่นั่นแหละ จากที่มืดสู่ที่มืด คืออยู่ในครรภ์มารดาในหมู่สัตว์หนึ่งหนึ่งสิ้นร้อยครั้งบ้างพันครั้งบ้าง แปลว่าจากท้องสู่ท้องจากท้องสู่ท้องเนี่ยนะเป็นพันพันชาติอ่ะนะแต่ไม่ใช่ท้องในสุคตินะคือท้องในอบายซะส่วนใหญ่ จากความมืดคืออสุรกายสู่ความมืด คือแม้แต่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ไม่อาจขจัดได้ก็แปลว่าเกิดในโลกันตนรกนะจากโลกันนรกสู่โลกันนรกอย่างนั้นแหละ ภิกษุเช่นนั้นนั่นแหละละไปแล้วคือจากโลกนี้สู่ปรโลกแล้วเข้าถึงทุกข์มีประการต่างๆเหมือนปลาชื่อว่ากปิละใช่ไหมมาเกิดเป็นปลาก็หนักแล้วใช่ไหมเจอพระพุทธเจ้าแทนที่จะไปดีนะแทนที่จะมีศรัทธากลับเดือด